ตามมาเลยค่ะ โอ้โหกำลังบินเลยนะคะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าจีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ปอขออนุญาตค่ะ พาแฟนรายการวาไรตี้สีภาคมาเยี่ยมโยคะแอนมีของป้าจีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> แต่ที่สำคัญนะคะ ปอมาขอสมัครเป็นลูกศิษย์ด้วยของครูจินะคะ
อ๋อได้เลยค่ะยินดีค่ะงั้นเริ่มเลยนะ
ค่ะ เริ่มเลยไหมคะค่ะ
ค่ะโอเคค่ะไปอยู่ที่
ทำยังไงก่อนคะ
ผ้านะคะ ยืนตัวตรงนะคะแล้วก็แยกเท้าห่างเท่ากับสะโพกค่ะเพราะก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง warm up ร่างกายก่อนมือจับผ้า
ผ้าที่ว่านี่คือ
ผ้าที่ว่าเนี่ยนะคะจริงๆก็คือเปลที่ช่วย support ร่างกายของเรา
อ๋อ มีชื่อเรียกไหมคะประเภท
hammock สำหรับโยคะ fly เนี่ยนะคะ รวมๆแล้วก็คือรวมทั้งโยคะด้วยแล้วก็รวมทั้งพิลาทิสด้วยที่ได้เรื่องของแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงแล้วถ้าเผื่อเราพัฒนามากยิ่งขึ้นมันจะมีเรื่องของ dance มาใส่ในนี้ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การที่เรามาทำท่าความสำคัญคือการที่เราจะต้องมา warm up เหยียดยืดร่างกายก่อนอ่ะยืนด้านหลัง mat ยืนด้านหลังด้านหลังถอยไปอีกถอยไปอีก แยกเท้าห่างเท่ากับสะโพกมือจับผ้าไว้หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกต้องเขมวท้องเหยียดแขนไปยืดตัวไป ขาตรงขาตรง
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้าง
แค่เริ่มทำแบบไม่กี่ครั้งเรารู้สึกว่า
เหยียดยืด
เรารู้สึกถึงความแตกต่างในความรู้สึกของเรานี่ทั้งสมาธิด้วยทั้งลมหายใจ
ใช่เพราะเรา
เรา ไม่น่าเชื่อมันทำให้เราลืมเรื่องยุ่งๆไปมากมาย
ถูกต้องเพราะตลอดเวลาในเวลาที่นักเรียนมาฝึกเนี่ยป้าจี้จะบอกกับนักเรียนว่าทิ้งเรื่องราวต่างๆไว้นอกห้องในนี้มีแต่ตัวเราอยู่บนแมทของเราเท่านั้นเพราะมันทำให้เราโฟกัสได้ดีผ่อนคลายตัดความกังวล
ค่ะ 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 โอ้และที่สำคัญ
ค่ะอันนี้แค่ warm up
ค่ะแล้วนี่คือแค่ warm up นะยังรู้สึกได้ขนาดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะคะได้มีโอกาสมาเจอป้าจิ๊กทั้งทีเนี่ยนะคะก็เชื่อว่าท่านผู้ชมคงคิดถึงดารานักแสดงมากความสามารถท่านนี้มากๆไม่เห็นงานแสดงป้าจิ๊กนานแล้วค่ะ
เกือบจะมีแล้ว
เกิดจะมีแล้วต้องรอ
<laughs> ค่ะเดือนหน้าจะเริ่มต้นถ่ายละครหนึ่งเรื่อง
เดี๋ยวรอชมรอเชียร์ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะได้เรียนขั้นต่อไปนี่อยากจะขออนุญาตขอเชิญนั่งคุยเลยได้ไหมคะโอ้โหไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าอุตส่าห์มาถึงที่นี่แต่เข้ามาที่นี่ที่นี่แบบสวยมากแล้วก็ดูสบายมากป้าชีออกแบบเองหรือเปล่าคะ
ใช่ อ๋อได้ค่ะเชิญเลยค่ะ ก็คือตอนที่ออกแบบเนี่ยก็มีการพูดคุยกันว่าจุดมุ่งหมายของสตูดิโอของเราเนี่ยต้องการอะไรบ้าง
ค่ะ
สิ่งแรกคืออยากจะให้มีความสุขสบายสงบสบายใจเวลาที่มาที่สถานที่แห่งนี้
ดูป้าจี้มีความสุขมากกับโยคะแห่งนี้นะคะแต่จริงๆถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย เรื่องของการเข้าวงการเนี่ยเริ่มตั้งแต่แรกเลยเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่อะคะ
โอ้จบมหาวิทยาลัยใหม่ๆค่ะ20 กว่าๆก็ทำแล้ว
ค่ะ
จบมาปุ๊บก็ทำงานเบื้องหลังก่อนพอหลังจากนั้นก็เข้ามาทางด้านการแสดงก็เลยแสดงตลอดมา
ค่ะ แล้วไม่ใช่การแสดงธรรมดาด้วยท่านผู้ชมค่ะมากฝีมือมากๆจนกระทั่งประสบความสำเร็จคว้ารางวัลมากมายตอนนั้น ไม่เคยได้ขึ้นรับรางวัลเองเพราะอะไรคะ
เพราะว่าทำงานอื่นอีกด้วยนะคะทำงานตอนนั้นทำงานเบื้องหลังเกี่ยวกับพวกสารคดีแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดตลอดเลยแล้วทุกครั้งที่มีการรับรางวัลเราจะไม่ทราบก่อน ไม่ทราบเลยว่าจะได้รางวัลอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็โอเค ทราบแต่ว่ามีชื่อเข้าชิงแต่มีงานน่ะแล้วงานจะต้องออกต่างจังหวัดน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่กำลังรับรางวัลกันอยู่เงี้ยเราทำงานอยู่ชายแดนเงี้ยตอนนั้นทำงานเกี่ยวกับทหารเยอะมากก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกงานไหนเวลาที่เราได้รับรางวัลเนี่ยก็เหมือนกับว่า ผู้คนบอกว่าเห็นผลงานของเราแล้ว
ค่ะ
แล้วสิ่งสำคัญคือยิ่งจะทำให้เราเนี่ย จะต้องจดจ่อแล้วก็ตั้งใจทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้น
โอ้โหแต่ก็เป็นความภูมิใจของป้าจีด้วยนะคะส่วนใหญ่แล้วทุกคนทำงานก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งนั้นนะคะแต่ว่าสำหรับทุกคนในส่วนใหญ่แล้วมันจะดูยากมากตอนนั้นป้าจีมีเคล็ดลับอย่างไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในการทำงานค่ะ
ค่ะ วินัยในการทำงานเพราะว่างานอะไรก็ตามถ้าเกิดซัวรับงานมาแล้วเนี่ยต้องคิดว่างานนั้นอะสำคัญสำคัญมากสำคัญที่สุดไม่ใช่แบบรับงานมาแล้วก็
ค่ะ
just ผ่านไป
ค่ะ
นั้นทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะรับงานเล็กงานใหญ่ต้องตั้งใจจริงๆแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือตรงต่อเวลาแต่สำหรับป้าจี้เนี่ยนะคนก็จะบอกว่าไม่ใช่คนตรงต่อเวลาแต่เป็นคนก่อนเวลา
ค่ะ โอ้โหมาก่อนทุกคน
จะไปเร็วมากเลยเพราะชอบมากเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบอะไรที่
ค่ะ
ลุกลี้ลุกลนอ่ะมันเสีย
ค่ะ
energy ไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
คืออย่าไปเร่งรีบร้อนรนทำทุกอย่างให้สบายๆถ้าเรามีวินัยและจัดเวลาลงตัวก็เราก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆได้ฟังดูแล้วรู้สึกมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำไมมีจุดเปลี่ยนอะไรอย่างไรทำให้ป้าจี้ไปปฏิบัติธรรมอะค่ะ
ความจริงเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะอยู่กับตัวเองมาตลอดเวลาอยู่แล้ว ตั้งแต่ 30-40 ปีที่แล้วปฏิบัติตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
ทุกสิ้นปีเงี้ยก็จะเก็บไว้5วัน7วัน10วัน12วัน หายไปเลยเพื่อไปทำการปฏิบัติธรรม
ค่ะแล้วนั่นคือที่มาหรือเปล่าคะว่าพอดูแลจิตตัวเองมีความสุขแล้วมีสมาธิที่ดีแล้วเนี่ยมันเลยนำไปสู่เรื่องของการดูแลสุขภาพให้ใจเนี่ยกับกายสัมพันธ์กันเลยเป็นที่มาของการดูแลสุขภาพกายด้วยใช่ไหมคะ
ตอนแรกเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องของธรรมะนะคะธรรมะนี่มาก่อนเลยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเวลาที่จิตเราเนี่ยสงบสบาย
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายเรามันสบายไปด้วยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม หน้าตาเราคนก็บอกแจ่มใสเพราะป้าคิดว่าถ้าเกิดมีความทุกข์เนี่ยเครื่องสำอางราคาเป็นหมื่นเป็นแสนโปะไว้เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้กล้ามเนื้อหน้าเนี่ยมันตกเลยนะ
แค่แววตา
แววตามันหม่นหมองเลย
ค่ะ เอาละค่ะฟังแบบนี้แล้วเริ่มวันนี้เลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยที่จะปฏิบัติธรรมหรือว่านั่งดูจิตของตัวเองแต่หลายคนบอกว่าอุ๊ยมันยากเนี่ยป้าจี้ช่วยให้กำลังใจท่านผู้ชมหน่อยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติเลยค่ะ
ค่ะ มันไม่ยากเลย เพราะอะไร เพราะทุกคนเนี่ยมีจิตอยู่แล้ว แต่เราละเลยเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็เพียงแค่สูดลมหายใจยาวๆลึกๆ ดิ่งไปที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ เป็นฐานของจิตนะคะเพราะในสิ่งที่ป้าได้นิมนต์พระอาจารย์ที่บ้านป้า แล้วก็ที่สตูดิโอโยคะ
ค่ะ
เราทั้งหมดเนี่ยก็แผ่เมตตาให้พวกเราทั้งหมดมีความสุข
ค่ะ
ให้ประเทศชาติมีความสุข แล้วเราก็แผ่เมตตา ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดเวลา
ค่ะ
ตลอดตลอดเวลา
เพราะว่าลมหายใจเป็นของเราดวงจิตนี้เป็นของเราเราเริ่มต้นได้เลยจากตัวเราเองนะคะไม่ต้องเลือกสถานที่เวลาทั้งสิ้นสะดวกเมื่อไหร่ใจต้องกำหนดรู้เมื่อไหร่จัดการได้เลยเรียกจิตมาทันทีเป็นของเรานะคะ
เป็นของเราอยู่แล้ว
คุณป้าจี้กำลังจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายมากแล้วไม่ยากเลยขอให้ได้เริ่มทำนะคะแล้ววันนี้ก็เป็นวันดีมากๆวันมาฆบูชาด้วยนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะแล้วก็จะได้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าวิถี15รออยู่และครูจี้ของเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ไม่ยากเลย